สร้างฝันจังซั่นบ่บ่เคยฝันจักเที่ยจะฝันลงอีที่มัน
เออ
เพิ่นว่าจังไดก็พอเพิ่นย่างมาเห็น
เป็นว่าไปไสว่าไปวัดไปเรียนน้ำปูว่าหั่น
ครับผม
ชื่อได้ละเลขว่าหั่น
ซื้อเนี่ยละเลือกเกลือ
อืมตัวไหนเด้อว่าหั่นเก้าศูนย์ห้าว่าซั่น
โอ้ย
โอ้
อะไรย่างลงมาฮอดพี่แล้วก็เฮ้ยอย่าลืมเด้อแล้วคนยังว่าอยู่
เออ
เออ
เก้าศูนย์ห้าอยากได้เงินให้ซื้อเอาว่าซั่น
โอ้ยอยากได้เงินซื้อเอาเตี้ย
นี่เพิ่นก็ว่าของเพิ่นยังแม่นอยู่ดอกแต่ว่ามัน
โอ้
อ่ะ
หกมันเอาหกมาแทนซะเก้าตัวนี้เป็นนาสิเป็นหกซะ
อืม
เออเอาหัวลงซะว่าติ
โอ้
เนื้อก็แล้วนะต่ำโป๊ของ
ยก็ใช่
เออ
แกนะ
เอาเป็นจังได๋พองวดหน้างวดใหม่งวดสิมานี่เป็นจังได
งวดสิมานี่เอาความฝันไปก่อน
หือ
ความฝัน
ไผฝันบัดนี้
ผมนี่ละ
เอ้า
โอ้อันนี้พ่อศูนย์ฝันเอง
มือฝันเอง
เออฝัน
ฝันก่อนสิแจ้งมือขึ้นว่านเนี่ย
เออบ่
เอ้า
บ่แม่นปู่พวกมาบอกตัว
บ่มีคนมาบอก
บ่บ่
อืม
ฝันเอาเอง
ปาดโทบาดนี่พี่น้อง
เออ
สร้างเป็นบ่บ่เคยฝันจักเที่ยอืม
<laughs> มึงจื้อบ่บัดนี้เตี้ย
คันฝันกับฝันตาผู้นั้นผู้นี้มาบอก
บ่ เออ
เออ
อันนี้ฝันเจ้าของเองฝันก่อนสิแจ้งนี่
อืมฝันเจ้าของ
ปาดโท
ตีห้าน่ะฝัน
โอ้
โอ้สร้างเป็น
ฝันจังไดพ่อบ่ให้ฟังในความฝันน่ะ
เออ ฝันว่า
อืม
เมมแม่นบ่ล่ะเมมใหญ่
โอ้
บัดเขาเลยจูดศพเข้าไป
โอ้
บัดนี้เขาเลยถามเขาถามว่านี่สิจูดเลยบ่มื้อนี้ว่าซั่น
อืม
เอาเดี๋ยวให้ไล่เบิ่งมือก่อนว่าซั่น
เออ
ก็ได้ไล่เบิ่งมือโอ้ได้อยู่ดอกมื้อนี้บ่เป็นหยังว่าซั่น
โอ้ได้อยู่ดอก
เออ
เออบ่ถือหากองหกกองหรอกว่าซั่นเว้ากับเขาน่ะ
เออ
บัดนี้ได้เลยยู่ยู่ผู้นั้นเข้าไปยู่ผู้นั้น
อยู่คนเขาว่าเถอะ
เออยู่ยู่หีบเข้าไป
อืม
บัดนี้ผู้นั้นเรามาอีกที่บัด
เออ
เผาซ้อนกันได้บ่ว่าซั่นหั่นเนี่ย
โอ
เอา
้
เอ้ามันแม่นบ่แล้วมันสิบ่ถือที่แล้ว
เออ
ถ้าว่าซั่นก็มื้อมื้ออื่นมันเผาบ่ได้เนาะเอาเผามื้อนี้ว่าซั่น
เออ
ในความฝันว่าซั่น
เออ
เออเผามื้อนี้ก็เผาว่าซั่นก็เลยยู่เข้าไปนำกันไป
สองคนเลย
เออ
สองหีบเลย
สองหีบเลย
อืม
บัดนี้หีบนั้นเผาเทิงหีบนี้เผาอยู่ตีนพี่บัด
หึ
จูดพร้อมกันไป
เออ
จูดพร้อมกันแต่ว่าคนละตำแหน่ง
คนอยู่อยู่ในเมมเดียวกัน
อ่ะ
อยู่เตาเดียวกัน
ครับผม
บัดนี้ผมก็เลยว่าเออมันเผาพร้อมกันมันแม่นบ่มันสองสองต้องมีอยู่แล้วว่ะ
เออ
สองศูนย์กับสี่สี่สองเท่านั้น
เอาง่ายๆคือขั้นสามตัวกับสองศูนย์สี่ท่านบอก
โลงมันเป็น ท่อนั้น
อ่ะ
เด็กนี่ท่อนั้น ความฝันนี่
เออเพราะว่ามันได้แค่สองหีบ
ได้แค่สองหีบ
อืมมันบ่เป็นสามหีบ
บ่สองหีบเพราะว่าจูดหัวจูดท้าย
เออ เออ
จุดหัวจุดท้าย
เออทั้งท้ายพุ่นก็จูด
เออ
ทั้งหัวพุ่นล่ะ
อ่ะ
บัดนี้อีมารุ่นผู้มารุ่นจูดอยู่ตีนพี่บัด
โอ
โอ้้
ไม่ไม่พร้อมกันไปเลยบัด
เออ
อ่ะ
ลุกบึ้มบึ้มไปเลย
ลุกไปเลย ผมก็เลยว่า นี่สองศูนย์มาอีกแล้ว
โอ
โอ้โธ่
้
สองศูนย์มาแล้ว
อืมความหมายคือ
สี่สองมาแล้ว
อ่ะ
สองนี่มันสองอยู่แล้ว
สองมันอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นสองหีบเลย
เออเออ
อ่ะ สองก็โล่งสองโล่งศพ
เออ
เออ
นั่นล่ะ
เออลงศพสองลงศพก็เป็นสี่ท่านบอกนี่ไง
เป็นที่มันที่แก่เด้
อ่ะ
เออเออ
เอาสี่แก่
เป็นที่
แต่ว่ามันเฮี้ยงเฮี้ยงกันมันเลี่ยงกันอยู่
บ่บ่บ่เลี้ยงที่
บ่เฮี้ยงกันคู่กัน
บ่ได้ ต่อกัน
บ่บ่
มันต่อกัน
ต่อต่อกันเลยดิ
โอ
สูด้เข้าไป หมอมาก่อนสูดเข้าไปเขาก็เลยถามเผาเผาน้ำกันได้บ่ผมก็เลยว่า
อ่ะ
มันแม่นบ่แล้วว่าท่าน
เออ
มันสิเผาได้บ่ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออเอาเผาซะมื้ออื่นมันเผาอะไรผมวางที่
เออ
โอ้บ่ได้ซ้อนกันมันบ่พอ
บ่บ่บ่ข้างกัน
ต่อกัน
ต่อกันเลยแต่ว่าหันบ่บ่จดกันดิ
อืม เออ
อ่ะ
สูตรเพื่อนนี่เข้าไปไก่ปานกุม่วงเพื่อนนี่อยู่พี่บ่
เออ โอ้เว้นกันอยู่
โอ้
เรียนกันอยู่เป็นวักอยู่วันตัว
อืม เออเออเออ
บัดจูๆพร้อมกันบัด
เออ
มันล่ามไปหากันเองบ่
โอ้
ไม่พร้อมกัน
อ่ะ
เออเออ
แต่ไม่จะหีบนั่นกับไม่น้ำกัน
อ่ะ
เออ
แต่ว่าหีบหีบสองหีบเป็นหีบทองหมด
โอ้
โอ้หีบท้องเลย
คือหีบทอง ไฟเข้าไปหานี่ทีเดียวยุบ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 ขึ้นอายขึ้นเลย
โอ
หีบส้องอัน
โอ้โตโตโต
สร้างฝันจังสันบ่บ่เคยฝันตาเขียจะผันลงอีที่มัน
อืม อ่า
นี่ขึ้นเดียวแต่ฝันยังวะ
อืม
อ้าโธ่
ฝันจำได้เติบดูดิฝันอะไร
โอ้ฝันจนจำได้คักไหนเนี่ย
โอ้ยจำได้คักๆเนาะ
พอเลยว่ามันสิเป็นหยัง
ผมว่านี่มันเป็น สี่สอง
อ่ะ
ว่าสี่สองกับสี่ศูนย์
อ่ะ
กับสองศูนย์
อ่ะ
เออ
เท่านั้นสองมันมีอยู่แล้ว
เออ
ผู้ตายมันก็เป็นศูนย์
เออ ตายสองคน
สองคนน่ะ
อ่ะ
สองมันก็สองอยู่แล้ว
เออหีบสองอัน
สองคน
มีสองอัน
อืม
ที่ตีไปยังไงก็ได้เป็นที่ที่ก็ได้
โอ้
น่า
<laughs>
สี่สี่ศูนย์จังสิได้ติ
ได้
นี่สิสี่สองศูนย์นี่ติ
เยอะจังท่านก็ได้
อืม
นี่
มันเป็นได้เนาะ
เป็นได้
อืม แต่ว่าใจพ่อนี่ว่าบ่สองศูนย์กับสี่ศูนย์
เท่านั้น
กับสี่สอง
ท่าน
อืม
เป็นเลขวักเท่านั้นแท่นที่เอาสองตัวเป็นเลขวักไปเลย
อ่า
เป็นไปได้บ่ล่ะสี่สี่สอง
เมื่อเป็นไปได้นี่ก็ได้
เป็นไปได้เบิดอีก
ได้
อืม
นี่ที่เป็น สี่สองสี่ก็ได้
อืม
อ่า
โอ้มันคันสี่สี่สองสี่สองสี่ก็ได้เพราะว่าสองมาอยู่แล้ว
สองมาอยู่แล้วมันสองสองตัวอยู่แล้วเลย
เออเออเออ
ทั้งนั้นก็สองทั้งนี้ก็สองเลยก็เป็นสีคือเขา
อืม เออ
นี่แหละผมเงืดผมนึงผมเคยฝันจากเสียมาฝันขึ้นเดียวเนาะ
โล่งสีทองพร้อมเตี้ย
เออ
สีทองเยี่ยมยุบยุบผืนลงนะ เลยว่าอยู่โอ้ยบ่ใส่สีทองมาจังไรมันสิใหม่บ่ไหมเพิ่นวางสิ
อ่า
มองสิพ่อล้นๆนี่บ่เนาะพ่อข้างย่างนี่บ่มันสิให้ผมเลยเผาไหมบ่ว่าเลยว่ากับเขาเขาเรียกว่าบ่เป็นหยังหรอกเดี๋ยวมันเทียมเองเขาวางสิ
เออ โอ
อ๋อ
้
ถือไฟสิประมาณ ผมไปนั่งเผาอยู่หันตั้งโดนเขาบอกไปนั่งเผาเด้อผู้ใดเป็นสัปเหร่อว่า
เออ เออ
เออ
เอาที่ให้นั่งผู้เดียวนี่บ่ย่านอยู่ดิว่าซั่นก็ว่าคำตาว่าย่านอยู่
เออ
อ่า
มันบ่เป็นหยังดอกกันชอบมึงหีบว่าซั่นเพิ่นว่า
เออให้ซ่องมันหีบ
เมื่อ ชอบมึงหีบ
อืม
ฉันหมู่เจ้าย่านมันบ่เปียนะว่า
เออ
ฉันบ่ไหม บ่หล่นก็เลยเสียมออกเสียมออกเสียมออก
อื ม
คนก็ไหม้พร้อมหีบไปเลย
โอ
หมดไปเลย้ ทีนี้
เป็นไปได้ ไปได้เฮาสิ
แล้วจะสิคิดเอา
เออ มันเข้าไป สี่ก็เข้า อืมสองก็เข้าสี่ก็เข้าสี่สองอันเนาะ เออ
โล่งสองโล่ง
ลงสองลง
มันก็เป็นที่ ที่แก่
เออ
มันก็เป็นที่ที่
เออ
อ่า
ที่สองสองที่ก็ได้
เออ
เออ
เอาสองตัวนี่สี่สองสองสี่แล้ว
อืม
เอา
อืม
แต่ว่าสามตัวนี่ที่เฮาสิใส่ตัวใด
เอาได้แต่ เชียว
สองสี่ศูนย์บ่
สองสี่ศูนย์ก็ได้
อืม
อืม
สี่สองสี่ก็ได้
เออ
เพราะว่ามันสองมันยังอยู่แล้ว
เออ เอา
อืม
สี่สองสี่บ่ดีพอ
เออ
อืมเอา
แต่จะสิเฮ็ดเอายังวะ
แล้วก็ สองสี่ศูนย์สั่นติ
ตอนนั้นเดี๋ยว
อืมเอา มันเป็นปริศนา อ่า เอฟซีครับผมเลขสองตัวก็มี สองศูนย์
อืม
อ่า สี่ศูนย์
อื
ก็
ม
มีสี่สี่แบบนี้ เอา กันไว้กันไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม
ผมฝันแปลกมีมีชุดนี้ละแปลกนี่วะ
อืม
มันสิว่าจังไหนมาว่ามัน บ่เคยฝันสักเที่ยเนาะ
เอ้า ไว้เขียนสี่สี่เพิ่นเขียนสี่ศูนย์สองสองเทีย โอ้ย โอ้แม่นสี่ศูนย์บ่เนาะบาดนี้เนาะ
เผาเผาพร้อมกันพร้อมเนาะ
เผาพร้อมกันนี่ล่ะ
อ่า โล่งสองโล่งพี่น้องแปลเอาเด้อพี่น้องเด้อไอ้นอกเหนือจากที่ว่าทางช่องทีมงานแปลให้ครับ
เออ
ครับ
ทิมไว้ตัวแล้วนี่เนาะ
แม่นแล้ว
สองสี่ศูนย์
มัน
สี่สองสี่
อืม
ฉันคิดว่าเนี่ยลุยโลดนี่นี่
อ่า
พุดไปเลย
ตัวทิมนี่แหละวะที่มันสิลุยอ่ะ
ตัวทีมนี้แล้วมันสิเป็นให้
อ่า สองสี่ศูนย์นี่ก็ตัดเอาพี่น้องสองสี่สองศูนย์สี่ศูนย์ ตัวกันตัวยังกับสี่สี่
ครับ อ่า เป็นความฝันล้วนๆครับพี่ครับผม ฝันเกี่ยวกับคนตาย เอาคนเข้าไปเผาเช่นเคยครับ เอฟ ซี ครับ อ่ะ ชัดเจนนี่ดอกครับ เอฟ ซี ครับผมครับเนาะ ล้วนๆเลยนะครับเนาะ ทางทีมงานกับตีเอาไว้คือสี่สองสี่ หรือว่าสองสี่สี่ สี่สี่สอง สองสี่ศูนย์นะครับเอฟ ซี ครับผมเพราะว่าพอศูนย์มันว่าถ้าว่าเป็นสองศูนย์ก็เป็นสี่ศูนย์นี่แหละว่าสันว่า แล้วก็มีสองสี่ตัดสองตัวไว้ให้ครับแล้วก็มีสองศูนย์สี่ศูนย์สี่สี่ครับ เอฟ ซี ครับผม อืม แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผมสำหรับแนวทางของพ่อศูนย์ความฝันพ่อศูนย์ล้วนๆนะครับเนาะบ่เป็น ของผู้ต้นโพนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ อ่ะเฮงเฮงปังปังรวยรวยครับ เอฟ ซี ครับผมเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม